เข้าสู่ เกมอะไรวะเนี่ย เกม
เฮ้ยพี่อย่าพูดคำหยาบดิอ่านชื่อดิอ่านออกไหม
ไม่ออก
เหมือนกันพี่
และนี่มีแขกรับเชิญก็คือ
ผมเองนะครับ
<laughs> ขอเรียกสั้นๆว่านายปัน กันอ่อนก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวหาชื่อให้แป๊บหนึ่ง
พี่ผมเจอไอ้ตัวเลเซอร์อีกแล้ว
เออปล่อยมันเดี๋ยวมันก็โดนจัดการง่ายเอง
ผมก็เล่นเกมเดียวกับพี่อุ้มนะครับ
สวัสดีครับ
ผมก็เล่นเกมเดียวกับพี่อุ้มนะครับ
มาสิครับผมไม่ได้กลัวผมมี
มาพี่ไอ้ตูดมาเลย
ทุกคนอาจจะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงอาจจะดังนิดนึงนะเพราะว่าผม
เฮ้ยเดี๋ยวเบาเดี๋ยวเบาให้เดี๋ยวเบาให้ อุ้ยเสียงโคตรดังเลย เฮ้ยพี่
โอ้ทำไมยิงแรง ทุกคนผมจะแนะนำสมาชิกให้นะ คนที่อยู่เป็นคนที่เป็นถือระเบิดอยู่ชื่อว่าพี่เจอริส คนที่สองชื่อว่าแกตลิงกันคนที่สามเหรอ
คนที่สามชื่อว่าตุ้ยหนุย
คนที่สามชื่อว่า
ตุ้ยหนุยพี่
พี่ขวาน
เอาไอตอนนั้นพี่ยังเรียกตุ้ยหนุยอยู่เลย
อะไรพี่เรียกตัวเองว่าตัวนุ้ย
เอาก็จริงผมก็ตุ้ยหนุยพี่ก็ตุ้ย
เดี๋ยวพี่ต้องตัดต่อกันนะ
พี่ก็อ้วนผมก็อ้วน
เดี๋ยวพี่ต้องตัดต่ออีกนะ ตัดต่ออีกกี่ชั่วโมงเหรอ2 ชั่วโมงกว่า
โอเค
เอ้ยพี่ขวาน
พี่ตอนนี้ พี่ผมมีตังค์36,000ละ
อ่ะฮะพี่มีตังค์อยู่40,000กว่า
เยโดเยโด แตก
ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่านี่คือใครและอยู่และผมอยู่ที่ไหนอยู่ที่ร้านหมากระทะหมูกระทะ หมากระทะหมูกระทะมันอ่านว่าหมากระทะหมูกระทะ
เฮ้ย
และที่นี่ได้ตังค์โคตรเยอะเลยต้อง400
ฮะ
อะไรเขาให้กันตั้งสี่เขา
ผมเล่นสเกลได้ตังค์เยอะกว่าพี่
กี่บาท
โอเคมีตังค์40,000แล้ว เตรียมตัวซีไอซีอีกแล้วทำไมชอบพูดว่าซีวะซื้อตัวระเบิดเลย
ขอตั้งชื่อคนนี้ว่า คนที่ขี้ลืมบ่อยๆ
นี่พี่ผมจะซื้อตัวระเบิดละ
ชื่อประโดด
ภายใน10ไม่ซื้อเลยรออะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงออกมาเด้มึงออกมาเด้มาเด้ มัน
ต้องถามก่อนว่าพี่เป็นอะไร
เป็นคน เป็นคนเลยนะ
พี่เป็น
มาเด้ครับผมไม่ได้กลัวครับผมมีมีดแล้วครับ
ทำไมเป็นเกียร์อะไรอ่ะ
โอ้โดนยิง
ไม่มีแล้วคือกลายเป็นฮีก็เต๋แหละ
เฮ้ยปวดคิ้วมึงไปไกลๆดิ
อะไรพี่ด่าผมเหรอ
อะไรพี่ด่าปวดคลิป มันเกะกะ เฮ้ยแกลิงกันอย่าไปยิง เข้ามันนี้ดีกว่า
พี่แคปสูตรกัน
ตั้ม
ตัว
ถ้าถามว่า ถ้าทุกคนอยากจะรู้ว่า ผมอยู่ตรงไหนที่ไหนอะไรยังไงอยู่ที่ร้านหมูกระทะตาอาร์ตหมูกระทะและอยู่ตรงข้างทุ่งนา
ก็คือบ้านของผมเอง
เฉลย และผมหยุ
ขายแม่ไอ้ขาขาดหนูมา
ด 4 วันด้วยนะ
อยู่ประมาณ20 วัน
เวอร์อันนั้นเวอร์ ไปชั้นต่อไปมึงมาสิครับมาจะลอง มากระลองเน็ต ไป
แม่งระเบิดเลยรัวๆเลย
เฮ้ยหนูมึงรีบมาเดี๋ยวกูไม่ใช่เงินเดือนเลยนี่
ไม่ให้เงินเดือน2 บาทเลยไอ้บักขำ อู้ไม่เอาว่าฉันไม่มีตรง ไอ้นี่
นี่ผมมาทิปมา
รายงานศพครับ
โอ้มาอยู่ตรงนี้ผมเป็นคลิป ไปอยู่ตรงนั้นแหละ ถึงไปไกล บ้าอะไรใช่
เฮ้ยตู้แตกตู้แตกตู้แตก
กินยาพาราหรือเปล่าครับ ได้ฉันอีกชั้นหนึ่ง พายุ เฮ้ยไอ้กระดึงเอา ข้างบนมีอีกหนึ่งคน โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไป
ไม่ใช่อากาศกูลุกเลยเหรอ
โอ้ไม่นะผมขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ก็บ้าแล้ว ผมขึ้นได้อยู่แล้ว
เฮ้ยไอ้นี่มาดิเอ้ยขอคนเดียว
โอเคไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลย
งานเข้าแล้วพี่เอ็ม
ทำไม
พี่ก็รู้นะ แต่บอกว่า เฮ้ยผมเล่นเกมไดโนเสาร์ได้แล้ว
ไงนะ
เอาอะไรเนี่ย
ได้เวลา
พี่ผมขอลองเล่นหน่อยดิ ของเครื่องพี่อ่ะ
เฮ้ยพี่อ่านคลิปอยู่พี่อ่านคลิปอยู่ บักทามกันเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ซักกะทีก็ดี
เตะใครเตะใครเตะใคร เตะ โอ้นั่งกินเหล้าสบายใจเลยนะ ทุกคนอย่ากินเหล้านะมันไม่ดีต่อสุขภาพ เฮ้ยขอเราสักแก้วนึงนี่
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น เรียบร้อยแล้ว
อู้ตังโอ้ย ลักขโมยเป็นสิ่งที่ดีนะทุกคน
เอ๊ะพี่แต่ถ้าสมมติเด็กดูแล้วมันได้ยินคำเนี่ย พี่รีบเปลี่ยนคำเลยเอาใหม่เอาใหม่
ไม่
หนึ่งสองสามเทคเริ่ม
การขโมยมันเป็นสิ่งที่ไม่ด
โอีเค
ทุกคนห้ามทำตามไม่อย่างนั้นคุณจะโดนวนรกแดกหัว เขาไม่ได้พูดเล่นจะโดนนรกแดกหัวจริงๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่ไม่โดนหรอกเพราะปกติพี่ก็พูดอยู่แล้วใช่ไหม ทำไมไม่มีใครตอบล่ะเอากูลืมไปกูอ่านคลิปอยู่ดีกว่า กระทืบกระทืบกระทืบ
พี่ด้วย
ทุกคนถ้าเกิดเล่นเกมนี้อย่าเอาไปทำตามในชีวิตจริงนะมันไม่ดี
เวลาอีกเกมละผมจะไปเล่นเกมอะไรดีวะ
รอบอ
ฮะ
รอบอ
ฮะ
โรบอก
ไม่
เฮ้ย
ผมไม่เกมก็บอก ผมเกมมาอยากเล่น
เฮ้ยไม่เอาพูดนะนี่เด็กมันได้ยิน
โอเคผมไม่ได้เสพอะไรเลยนะ
แค่ไม่ได้เสียบอะไรเลยเสียบแต่โทรศัพท์
ใช่แม่งติดโทรศัพท์เลย
เอ้ยโอ้ไม่นะฉัน
ตาผมบวมเลยแหละถ้ามันสามารถเปิดกล้องให้คนที่ถ่ายเห็นแบบ โคตรบวม
อะไร
ไม่มีอะไร
What คนที่อาจจะกวนนิดนึงนะ
นี่ไงพี่ผมเล่นเกมนี้ที่อะไรไม่รู้อะไรชื่อเกม
ตุยนุ้ย
ชื่ออุ้ม ชื่ออุ้มส้นตีน
เฮ้ย
ชื่ออุ้มเท้าอุ้มเท้า
โอ้แล้วทำไมกูต้องลงมาโอ้โห ข้างบนนี่ก่อนละกัน
และบอก
แหมต้อนรับกันอย่างดีเลยนะ
เหลือเท่าไหร่
400 3 6 6 5%
แต่ผมมันเหลือหายไปเท่าไหร่นะโคตรเยอะเลย
กี่เปอร์เซ็นต์
เยอะกว่านั้น 1%ไปชาร์จแม่งเลย
1%จริงอะ ทุกคนครับเดี๋ยวมาดูภาคต่อนะเพราะฉะนั้นผมขอตัด จบคลิปเลยเด้อ